ในไร่ทั้งหมดเนี้ยค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่คะ
ประมาณ สองพัน ไร่ครับ
เมื่อก่อนปุ๋ยเดิมที่สองลูกรวมถึงแรงงานคนต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่
ไร่ละประมาณ สามพัน
สองพัน ไร่ก็เป็นหกล้าน เปลี่ยนมาใช้โดรนนะคะ รวมๆแล้วต่อปีอะค่ะ มีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่คะ
ก็จะตกราวๆไร่ละ สี่ร้อย บาท เฉลี่ย สี่ร้อย ต่อปีก็จะตกประมาณ สอง สองพัน
คูณ สองพัน ได้เท่าไหร่คะ
โอ้ ก็ประมาณ สองล้านได้
แล้วหลังจากที่เปลี่ยนมาใช้โดรนมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
เปลี่ยนมานำรถไถเข้ามาใช้ ยี่สิบ ไร่เราก็ใช้ไปประมาณ หนึ่ง วัน แต่พอมาเปลี่ยนมาเป็นการใช้โดรน ยี่สิบ ไร่เราก็ใช้เพียงแค่ หนึ่ง ชั่วโมง
สวัสดีค่ะ เหมยสุภรดาแก้วมาคุณฝ่ายการตลาด dji Agriculture นะคะ แล้ววันนี้เราก็อยู่ที่ไร่เชษเจริญชัยนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ไร่อ้อยที่นี่นะคะ มีความพิเศษก็คือมีการปลูกอ้อยมานานกว่าชั่วอายุคนเลยทีเดียวนะคะ และที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือมีการใช้โดรนเกษตร dji นะคะ ในการพ่นปุ๋ยให้กับไร่อ้อยด้วยนะคะ วันนี้มีโอกาสได้คุยกับเจ้าของไร่ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าใช้โดรนเกษตรนะคะ ยากง่ายยังไงนะคะ แล้วก็ได้ผลยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับคุณชาร์ปนะคะ เจ้าของไร่เชษเจริญชัย
สวัสดีครับ ชื่อชามนะครับ ชวนากรธรามณิตครับ อายุ ยี่สิบห้า ปีครับผม
ในไร่เนี้ยค่ะ ทำมาตั้งแต่รุ่นไหนแล้วก็เป็นเวลากี่ปีแล้วคะ
รุ่นกงแล้วก็มาถึงรุ่นปา รุ่นป้า
ค่ะ
แล้วก็มารุ่นผม
ค่ะ
ก็รวมๆแล้วประมาณ สาม เจเนอเรชัน ก็ ห้าสิบหกสิบ ปีได้แล้วครับผม
แล้วคุณชาร์ปเองมาทำกี่ปีแล้วคะ
ผมเพิ่งกลับมาช่วยทำที่บ้านก็ สาม ปีครับ หลังจากเรียนจบมา
ซึ่งก็จบด้านเกษตรมาโดยเฉพาะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ผมจบจากเกษตรมชครับ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ในไร่ทั้งหมดเนี้ยค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่คะ
ประมาณ สองพัน ไร่ครับ
ก็คือทั้ง สองพัน ไร่เนี่ยค่ะ ให้ผลผลิตต่อปีอยู่ที่เท่าไหร่คะค่ะ
หมื่นเจ็ดถึงหมื่นแปด ครับ ต่อตัน
แล้วต่อไร่จะประมาณเท่าไหร่คะ
เฉลี่ยแล้วมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า ครับ
แรกๆตั้งแต่รุ่นกงค่ะ รุ่นคุณปู่ไปจนถึงรุ่นคุณพ่อ แล้วก็รุ่นคุณช้าปะค่ะ มีการให้ปุ๋ยยังไงบ้างคะ
สมัยก่อนเลยรุ่นกงนะครับก็จะเป็นการใช้แรงงานคนนะครับรุ่นป้ามาก็คือนำรถไถเนี่ยครับเข้ามาใช้ในการใส่ปุ๋ย
ค่ะ อืม
แล้วพอมารุ่นผมนี่ผมก็ได้มีการเสนอเนี่ยครับโดรนเข้ามาใช้
อืม ค่ะ
ในการใส่ปุ๋ย
ก็คือคุณชาเป็นคนตัดสินใจนำโดรนเข้ามาใช้
ก็คือผมมีความสนใจในตรงนี้ก็เลยไปทำการศึกษาแล้วก็ประกอบกับปีนี้ราคาปุ๋ยเม็ดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างสูงเอ้ยทำไมเราไม่นำปุ๋ยน้ำที่มีต้นทุนที่ถูกกว่ามาใช้ผลผลิตที่ได้มันก็ราวๆใกล้ๆกันนะครับปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ำ
ค่ะ ค่ะ งบประมาณนะคะ เมื่อก่อนปุ๋ยเดิมที่สองลูกนะคะ รวมถึงแรงงานคนนะคะ มีต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ถ้าสมัยก่อนเลยมันจะตกอยู่ประมาณไร่ละประมาณ สามพัน
สองพันไร่ก็เป็นหกล้าน หกล้านต้นๆ
อ่าประมาณนั้นใช่
ต้นทุนหกล้านต้นนะคะ เมื่อก่อนนะคะ แล้วถ้าเปลี่ยนเป็นใช้โดรนนะคะ ต้นทุนต่อไร่อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ในการฉีดหนึ่งครั้งนะครับต่อไร่มันประมาณตกสี่ร้อยบาทตกปีนึงเราฉีดเต็มที่เลยถ้าทำทันก็จะตกห้าครั้งก็สองพัน
ค่ะ ค่ะ
บาทอันนี้คือลดต้นทุนในส่วนของค่าปุ๋ยก่อนละ หนึ่งพัน
ค่ะ
บาทเฉลี่ยสี่ร้อยต่อปีก็จะตกประมาณสอง สองพัน
คูณสองพันได้เท่าไหร่คะ
โอ้ ก็ประมาณสองล้านได้
แล้วหลังจากที่เอ่อเปลี่ยนมาใช้โดรนแล้วค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ ถ้าเทียบกับคนแล้วก็เทียบกับรถ
ถ้าสมัยก่อนรุ่นกงนะครับเราใช้คนเข้าไปหว่านช่วงต้นๆเขาก็จะหว่านดีหน่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ช่วงกลางๆก็คือเขาจะหนักบางทีก็เทคว่ำเลยก็มีแต่พอมาเปลี่ยนมานำรถไถเข้ามาใช้มันก็ได้ทั่วแต่ว่าก็คือมันก็ยังใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างนานยี่สิบไร่เราก็ใช้ไปประมาณหนึ่งวันแต่พอมาเปลี่ยนมาเป็นการใช้โดรนยี่สิบไร่เราก็ใช้เพียงแค่หนึ่งชั่วโมง
แล้วถ้าใช้คน ยี่สิบ ไร่อยู่ที่
คนนี่ก็จะตกวันละประมาณ หนึ่งถึงสอง ไร่ครับ
แล้วในส่วนของผลผลิต ถ้าดูจากสายตาความสูงอะค่ะ มันมีความแตกต่างไหมว่าจากเมื่อก่อนมันโตขึ้นกว่าเดิมไหม หรือว่าเท่าๆกับการใส่ปุ๋ยเหมือนเดิมค่ะ
ถ้าวัดด้วยสายตาก็คือมีความต่าง
ค่ะ
ด้วยลำต้นความหนาสีของใบความสูงอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ คุณชาบเคยเล่าให้ฟังว่าถ้าแบบฝนตกรถก็จะลงไม่ได้ ถ้าให้ปุ๋ยไม่ทันก็จะไม่ได้ใส่ปุ๋ยในช่วงนั้นเลยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับการใส่ปุ๋ยของเรามันจะเริ่มจากที่ว่าเราเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับแต่ด้วยที่ว่าพื้นที่เรามันเยอะนะครับเมื่อวนมาทันเราก็จะสามารถใส่ปีละสองครั้งแต่ถ้าไม่ทันฝนมาก่อนเราก็จะได้แปลงนั้นก็คือได้หนึ่งครั้งเพราะว่ารถมันก็คือลงไม่ได้แล้วถ้าฝนตกมันจะติดลม
ค่ะ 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 เห็นคุณชาบเคยบอกว่าบางปีหาคนงานไม่ทันก็จะไม่ได้ใส่ปุ๋ยด้วยเหมือนกัน
พอคนงานมันน้อยครับคนใส่ปุ๋ยมันก็วนในไร่เรามันวนไม่ทันนะครับ
ค่ะ
การที่ว่าเราใส่รถไถกับคนงานเปลี่ยนเป็นโดรนอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็คือคุ้มกว่ากันเลย
อยากให้คุณชาบอะค่ะ ฝากถึงชาวไร่อ้อยที่ฟังอยู่ตอนนี้นิดนึงเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านโดรนเกษตรค่ะ
ก็อยากให้ลองเปิดใจกันดูนะครับเพราะว่าโดรนเนี่ยมันเป็นนวัตกรรมใหม่มันจะช่วยเราทั้งประหยัดเวลา
ค่ะ
อ่าประหยัดต้นทุนแล้วก็มีเวลาที่ว่าเราเหลือมากขึ้นบางทีเราสามารถเอาโดรนเนี่ยครับไปรับจ้างได้แต่ถ้าบางคนอย่างเงี้ยครับไม่มั่นใจเพราะว่าโดรนมันเป็นนวัตกรรมใหม่อะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ลองศึกษาดูในพื้นที่ว่าแถวนั้นนะครับใครเป็นคนขายก็คือเขามีการมาอธิบายคือเข้าใจได้ง่ายขึ้นคนที่ไม่รู้ไม่เป็นอย่างเงี้ยครับสามารถเข้าใจได้เลย
ค่ะ
แล้วก็มีเซฟมีบริการหลังการขายอย่างเงี้ยครับ
ก่อนที่เราจะจากกันวันนี้รบกวน บินโชว์ให้ได้ไหมคะวันนี้
ได้เลยครับ
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะตอนนี้เราก็จะมาให้คุณชาร์ปนะคะตั้งค่าแล้วก็บินโชว์ให้เราดูนะคะส่วนโดรนตัวนี้นะคะเป็นรุ่น ที สี่สิบ ปกติเวลาบินฉีดปุ๋ยอะค่ะคุณชาร์ปตั้งค่ายังไงบ้างคะ
เราจะวัดค่าปุ๋ยจากน้ำนะครับ ก็คือแม่ปุ๋ยมาใส่ในน้ำ
ค่ะ
ส่วนที่ไร่นี่ก็จะใช้น้ำหกร้อยลิตรต่อน้ำปุ๋ยเก้าสิบลิตรครับผม
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็จะมาเซตในโดรนนะครับ ก็เราจะปล่อยที่หกลิตรต่อไร่ ด้วยความสูง ความสูงนี่ก็เราจะดูที่อ้อยนะครับ
ค่ะ
พยายามจะไม่ให้สูงเกินไป เพราะไม่งั้นเดี๋ยวละอองปุ๋ยจะปลิวไปที่อื่นครับ
ค่ะอืม
ก็ให้มันอยู่พอดีพอดีครับ ถ้าอ้อยสูงสองเมตร เราก็อยู่ที่สองเมตรห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปกติจะบินช่วงเช้าใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ เพราะว่าเราผสมฮอร์โมนไปกับอ้อยนะครับ
ค่ะ
ตัวฮอร์โมนโดนแดดมากก็ไม่ได้ ก็มีแค่บินช่วงเช้ากับช่วงเย็นสองเวลา
อืม จริงๆตั้งค่ารายละเอียดไม่ได้เยอะเลยใช่ไหมคะ
ไม่เยอะครับ
งั้นเดี๋ยวอีกสักครู่ให้คุณชาร์ปบินโชว์ให้ดูกันดีกว่าค่ะค่ะวันนี้นะคะก็ได้เห็นกันแล้วว่าจริงๆโดรนเกษตรนะคะใช้ไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะคะแล้วก็ให้อะไรกลับมาอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะอยากให้คุณชาร์ปนะคะฝาก plan ในอนาคตมีโปรเจกต์อะไรบ้างนะคะแล้วก็ติดตามได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจนำโดรนเกษตรนะครับไปฉีดปุ๋ยในไร่อ้อยก็เดี๋ยวฝากติดตามในเพจไร่เชษเจริญชัยนะครับสำหรับการใช้ปุ๋ยน้ำและฮอร์โมนฉีดในไร่อ้อยนะใครที่สนใจนะครับปุ๋ยน้ำและฮอร์โมนของที่ไร่นะครับที่ใช้อยู่ปัจจุบันก็สามารถทักเข้ามาในเพจไร่ได้เลยครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณชาร์ปนะคะเจ้าของไร่เชษเจริญชัยวันนี้มากๆนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย